สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูชนนะคะจะพาเด็กๆมารู้จักคำศัพท์นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ 1 ถึง 5 นั่นเองค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เด็กๆพร้อมนะคะที่จะไปรู้จักคำศัพท์นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษ 1 ถึง 5 นะคะ พร้อมนะคะ ไปกันเลยค่ะ One, one หนึ่ง Two, two สอง Three, three สาม Four, four สี่ Five, five ห้า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อีกรอบหนึ่งนะคะ One, one หนึ่ง Two, two สอง Three, three สาม Four, four สี่ Five, five ห้า เก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้รู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ 1 ถึง 5 นะคะ เด็กๆ รู้จักกันไปแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้คุณครูชนนะคะ ก็ฝากเด็กๆนะคะ ทบทวนนะคะ คลิปวิดีโอด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ และในวันนี้คุณครูชนนะคะ ก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ